สวัสดีครับทุกท่านครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายก้อสไตล์ครับ คือเก่าคือเดิมครับ มื้อนี้นายก้อมีเมนูแซ่บๆ มานำเสนอทุกท่านคือเก่านะครับเนาะ มื้อนี้นายก้อสิพาทุกท่านครับ มาเฮ็ดอ่อมเศษเนื้อ ใส่ผักอีเลิด ใส่ผักชีลาวนะครับเนาะ ลอยลูกโดดได้หลายครับผม กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ ครับทุกท่านครับ เดี๋ยวเราไปเตรียมวัตถุดิบ เบิ่งวิธีการเฮ็ดนำนายก้อเลยครับ
โอเค
ครับทุกท่านครับ สำหรับวัตถุดิบหลักของนายก้อมื้อนี้ครับ ได้เป็นเศษเนื้อมาครับผม เนื้อติดมัน เครื่องในจักหน่อยครับผม ประมาณเกือบโลครับทุกท่านครับ อ่อมไปเปื่อยๆ ต้มไปเปื่อยๆ ครับทุกท่านครับ รับรองแซ่บแน่นอนครับ สำหรับเครื่องแกงของเฮามื้อนี้ครับ ก็สิมีเป็นพริกแห้งครับ นายก้อสิใส่เป็นพริกแห้งเนาะครับเนาะ แล้วก็สิมีหอมแดงครับ หัวสิงไคซอยครับผม แล้วก็สำหรับผักมื้อนี้ครับผม ก็สิมีผักอีเลิด ผักชีลาว ต้นหอมครับ ผักกะเหลี่ยงเอาไว้ลอยครับ มีใบบักกูดครับผม ส่วนข่ากับหัวสิงไคนายก้อสิเอาไว้ต้มเนื้อเนาะครับเนาะ ให้ไปเปื่อยก่อนครับ เฮาจั่งอ่อมครับผม ถ้าเตรียมวัตถุดิบเสร็จเรียบร้อยครับ ไปลงมือเฮ็ดกันเลยครับผม
โอเค
คือเก่าครับทุกท่านครับ มื้อนี้นายก้อใส่เป็นเตาถ่านครับ ใส่กระดาษทิชชู่หนึ่งแผ่นครับ เทน้ำมันพืชลงไปจักหน่อยนะครับเนาะ บัดทีนี้ก็เรียงถ่านรอบกระดาษทิชชู่ที่เฮาเทน้ำมันลงไปครับ จุดไฟขึ้นครับ พอไฟติดน้ำมันแล้วเรียบร้อยครับ คอยเติมถ่าน เรียงถ่าน จนกว่าไฟจะติดนะครับเนาะ ค่อยๆ เรียงไปครับทุกท่านครับ
โอเค
ครับทุกท่านครับ ตอนนี้นายก้อก็ได้ไฟเป็นที่เรียบร้อยครับผม ตั้งหม้อน้ำขึ้นครับ ใส่น้ำหลายจักหน่อยนะครับเนาะ เพราะเฮาสิต้มเนื้อให้เปื่อย เฮาจั่งใส่น้ำหลายครับ เพื่อมันบกครับผม บัดทีนี้ก็ใส่ข่าซอยลงไปครับ ตามด้วยหัวสิงไคทุบเนาะครับเนาะ หั่นเป็นตอนครับ ตามด้วยเกลือครับ จักหน่อยครับผม แล้วก็โตนพระเอกของเฮาลงไปใส่หม้อเลยครับ บ่ต้องถ่าให้น้ำเดือดครับ เพราะว่าเฮาจะเอากลิ่นมันเนาะครับเนาะ ปิดฝาไว้ หลังจากนั้นครับ มาตำเครื่องกันครับผม ใส่เกลือลงไป ตามด้วยหัวสิงไคครับผม หัวสิงไคที่เฮาซอยไว้ เฮาสิตำหัวสิงไคก่อนนะครับเนาะ ให้มันละเอียด ให้มันแหลกไปเลยครับผม หลังจากที่เฮาตำหัวสิงไคจนแหลกเรียบร้อยครับผม บัดทีนี้ครับ นายก้อก็สิเอาพริกแห้งครับ ลงไปตำครับผม ตำทีละอย่างครับ ตำให้ละแอะ เฮ้ย ละเอียด โอ้ย เอาถือความคิดอยู่นั่นละ ตำจนกว่ามันจะละเอียดครับผม
โอเค
พอพริกละเอียดเสร็จครับ เฮาจะเอาหอมแดงลงไปตำครับ ตำให้เข้ากันเนาะครับเนาะ ให้ทุกสิ่งทุกอย่างเข้ากันแหลกละเอียดไปเลยครับ เวลาซดน้ำแกงมันจั่งสิถึงใจครับผม โอเคทุกท่านครับ นี่ครับ หน้าตาเครื่องแกงของนายก้อครับ ก็สิประมาณนี้เนาะครับเนาะ ปั๊บ พอหลังจากที่ตำเครื่องเสร็จครับ ต้มเศษเนื้อไว้ประมาณเกือบชั่วโมงเนาะครับเนาะ ตอนนี้น้ำก็บกลงแห้งลงเรื่อยๆครับ เนื้อก็เริ่มเปื่อยแล้วครับผม บัดทีนี้ครับ เฮาก็ตักหัวไชไคที่เฮาต้มไว้ตั้งแต่ทีแรกออกครับผม เพราะว่าในเครื่องแกงเฮา เฮาซอยแล้วก็ตำใส่แล้วครับ เฮาสิเพิ่มกลิ่นหัวไชไคจากตรงนั้นเนาะครับเนาะ บัดทีนี้ครับ ใส่น้ำปลาแดกลงไปครับ โคเล่จักหนึ่งรอบให้เข้ากันนะครับเนาะ บัดทีนี้ครับ เครื่องแกงครับ ที่เฮาตำผักไว้ครับผม ใส่ลงไปครับ โคเล่ โคเล่ให้เข้ากันครับ ตามด้วยลูกโดดกับใบบักกูดครับ นี่ครับผม แล้วก็ค้างไว้ครับ ต้มค้างไว้ประมาณจักคราวนะครับเนาะ ให้พริกลูกโดดเฮามันเปื่อยจักหน่อยครับผม บัดนี้เฮามาปรุงรสชาติครับ ใส่ผงนัวลงไป ตามด้วยน้ำปลาเนาะครับเนาะ แล้วแต่ผู้มักเด้อครับเด้อ นายก้อปรุงเป็นแนวทางให้ซื่อครับ ผู้ใดมักรสชาติใดก็ปรุงเอาเลย ปรุงรสชาติได้ตามที่ต้องการแหละเนาะครับเนาะ ใส่ต้นหอมลงไปครับ โคเล่โคเล่จักหน้อย บัดทีนี้ครับ ผักอีเลิศครับผม ใส่ลงไปเลยครับผม ตอนนี้คิดภาพนำนายก้อนะครับเนาะ กลิ่นนี่หอมบักคักเลยครับ หลังจากที่ผักอีเลิศยุบตัวลงไปจักหน่อยครับ ตามด้วยผักชีลาวครับ ทุกท่านครับ ใส่ลงไปเลยแบบนั้นนะครับ โคเล่โคเล่ทุกสิ่งทุกอย่างให้เข้ากันครับ ตอนนี้กลิ่นนี่บ่ต้องพูดถึงครับผม หอมไปทั่วตึกเลย บอกเลยครับทุกท่านครับ แค่นี้ครับ เมนูอ่อมเศษเนื้อก็เป็นอันพร้อมเสิร์ฟนะครับเนาะ
โอเค
พอเสร็จแล้วครับ เฮาก็มาจัดจานกันครับผม บอกเลยครับว่าเมนูนี้ครับ เป็นทั้งกับแกล้ม เป็นทั้งกับข้าวได้เบิดเลยเนาะครับเนาะ ลองเอาสูตรนายก้อไปเฮ็ดซิมเบิ่งครับทุกท่านครับ รับรองว่าแซ่บแน่นอนครับ สำหรับเนื้อที่ว่ามันเปื่อยยาก ต้มไว้จักคราวครับ บ่โดนครับ เฮาก็สิได้เนื้อเปื่อยๆ อ่อมแซ่บๆ หรือว่าสิต้มเปื่อยๆ จิ้มแจ่วก็ได้คือกันครับผม เดี๋ยวมื้อหลังนายก้อสิมาต้มแบบกินกับแจ่วให้ทุกท่านได้เบิ่งนะครับเนาะ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมคลิปช่องนายก้อสไตล์ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้นายก้อนำเด้อครับเด้อ เจอกันใหม่เมนูหน้าครับ เมนูนี้ขอตัวลาไปแล้ว สวัสดีครับ